โอเค โดนท้ามาเต้น Up to You ในเวอร์ชันอื่นบ้าง มีแผ่นป้ายทำยังไง เลือกสิครับ อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายดูจะไม่ยากมาก คิดว่า Upbeat Version ครูครับ ถ้าผมเต้นผิดผมขอโทษ <laughs> มา
ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณาเขารักเธอสองเวลาตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตาก็ทำไปหมดแล้วนะให้เธอทุกอย่างแล้วนะเธอจะรักไม่รักก็คงต้อง up to you
ทันทันทันไม่มีเร็วกว่านี้เหรอ
เอาเร็วกว่านี้ ได้ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
โอเค
เร็วสุดๆเลยนะ
โอเค
ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณาเขารักเธอสองเวลาตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตาก็ทำไปหมดแล้วนะให้เธอทุกอย่างแล้วนะเธอจะรักไม่รักก็คงต้อง up to you
เกือบได้นะเกือบได้อยู่นะ